ลยุทธ์ Ai Martingale Strategy V1 ผมใช้ ChatGPT ในการช่วยเขียนโค้ดคำสั่งให้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาเจาะลึกผลการ Backtest และหลักคิดของกลยุทธ์ Ai Martingale Strategy V1 ท้ายคลิปผมจะพามาดูผลการ run forward test จากการที่ใช้กลยุทธ์ตัวนี้ยิงเข้าตลาดจริงๆ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจกลยุทธ์ตัวนี้สามารถรับชมคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว จะพามาแนะนำกลยุทธ์ที่ชื่อว่า Ai Martingale Strategy V1 นะครับ ตัวนี้คือผล Backtest จาก TradingView เนาะ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ จะเป็นคู่เทรดของ Solana เนาะ USDT คลิปนี้เนี่ยผมจะพามารีวิวนะครับ ดูผลการ Backtest จะพามาสอนวิธีการดูผลการ Backtest แล้วก็ผมจะพามาเจาะลึกหลักคิดของกลยุทธ์ตัวนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยท้ายคลิปเนาะก็คือเดี๋ยวผมจะพาไปดูผลการเทรดจริงๆ ในกระดานเทรด OKX โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการที่จะใช้กลยุทธ์ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะมาขอใช้งานฟรีได้นะครับ เพียงแค่เข้ามาที่กลุ่ม Discord ของผม เข้ามาดาวน์โหลด แล้วก็มาดูตัวค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ที่ผมเนี่ยทำไว้ให้ใน Discord ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำพร้อม ๆ กันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะปิดกลยุทธ์ทุกอย่างก่อนนะ ขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการที่จะใช้กลยุทธ์เนาะ ให้เข้ามาที่กลุ่ม Discord ก่อนนะครับ สามารถที่จะเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ ให้ทุกท่านเข้ามาที่หน้าเพจนะครับ ก็คือจะเป็นเพจ TS Trader เนาะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ผมก็จะมีลิงก์ Discord นะครับ ให้ทุกท่านกดเข้าไปเพื่อที่จะเข้ามาร่วมเข้ามาพูดคุยในกลุ่ม Discord นะครับ ผมกดเข้าไปที่ Discord นะครับ หลังจากที่ผมเข้ามาที่หน้า Discord เรียบร้อยแล้ว จากนั้นในกลุ่มเนี่ยนะครับก็จะมีห้องสำหรับพูดคุยนะครับ ก็คือถ้าเป็นการพูดคุยทั่วไปเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มจะเป็นห้องสำหรับพูดคุยสนทนา หรือว่าจะเป็นการสอบถามปัญหาต่างๆ ท่านใดมีปัญหาเรื่องของการยิงบอทหรือว่าต้องการสอบถามคำถาม หรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่มนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นการสอนวิธีการติดตั้งบอทในกลุ่มเนี่ยผมก็จะมีนะครับเป็นช่องไว้ให้นะก็คือจะเป็นการแนบลิงก์ไว้นะครับ ก็คือผมจะผูก Google Drive นะครับ เพื่อว่าสามารถที่จะเข้าไปโหลดข้อมูลต่างๆจะไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือว่าไฟล์ PDF ที่ผมจะใส่ไว้ให้ในอนาคตนะครับ ก็คือสามารถที่จะโหลดได้จาก Google Drive ได้เลย ในนี้ผมก็จะสอนก็คือแต่ละห้องถ้าเป็นบอทของ OKX ก็จะเป็นห้องหนึ่งบอทของ OKX บอท MT4 แล้วก็บอท MT5 แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นกลยุทธ์เนาะก็ตอนนี้ผมแนบไว้ให้ก็คือจะเป็น 3 กลยุทธ์ก่อนนะครับ เป็นกลยุทธ์ที่ผมเนี่ยทำการ backtest มาแล้วก็คิดว่ามันสามารถที่จะนำไปใช้งานได้จริง ๆ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะใช้กลยุทธ์ตัวไหนก็แล้วแต่เราควรที่จะศึกษาตัวผล backtest แล้วก็ลองทดสอบยิงด้วยพอร์ต demo ก่อนเนาะเพื่อป้องกันการสูญเสียนะครับ ก็จะมีกลยุทธ์ CDC แล้วก็ตัว Super 10 ATR นะฮะแต่ว่าตัวที่ผมมาแนะนำในคลิปนี้จะเป็นกลยุทธ์ AI Martingale ตัวนี้นะครับ คลิกเข้ามาตรงนี้ได้เลยครับ ในนี้ก็จะมีบอกนะครับว่าเราต้องการที่จะ alert ไปแพลตฟอร์มไหน ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะยิงเข้าไปแพลตฟอร์ม MT4 ก็ให้เราคลิกลิงก์ตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นแพลตฟอร์ม MT5 หรือว่า MT5 ก็ให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการยกตัวอย่างนะครับ การยิงเข้าไปที่แพลตฟอร์ม OKX นะครับ ผมก็กดเข้าไป กดไปที่เหรียญ Solana นะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้สอนวิธีการติดตั้งก่อนนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าให้เข้ามาดูวิธีการเข้ามาดูว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาที่กลุ่ม Discord เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาโหลดอะไรได้บ้างใน Google Drive ของผมนะครับ ตรงนี้ผมก็จะบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่ากลยุทธ์ AI Martingale ตรงนี้นะครับใช้ time frame 15 นาที แล้วก็จะเป็นผลการ backtest ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ผมอาจจะแนบตัวค่าพารามิเตอร์ไว้ให้ เพราะว่าเราเนี่ยกำลังจะยิงเข้าไปที่กระดานเทรด OKX ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยค่าพารามิเตอร์แล้วก็กราฟที่เราดึงมาจาก TradingView เนี่ยเพื่อที่จะทำการยิงบอทเข้าไป ก็จะต้องเป็นกราฟข้อมูลที่นำมาจากโบรกเกอร์ของ OKX นะครับ ผมก็ใช้ time frame 15 นาที แล้วก็นี้ผมก็จะบอกนะครับว่าbacktest ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ แล้วก็จะบอกค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของกลยุทธ์การเทรดเนี่ย ถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการที่จะใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ ในกลุ่ม Discord ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับกดเข้าไปเพื่อขอใช้งานกลยุทธ์นะครับ โอเคนะครับสำหรับในกลุ่มของ Discord เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอนาคตผมอาจจะมีเพิ่มเติมช่องต่างๆ แล้วก็แนบลิงก์ไว้ให้ เพื่อว่าท่านใดต้องการที่จะเข้ามาอย่างเช่นว่าต้องการที่จะศึกษาเรื่องของกลยุทธ์การเทรดหรือว่าต้องการที่จะศึกษาเรื่องของหลักคิดจิตวิทยาต่างๆ ผมก็จะมีบอกว่าหนังสือเล่มไหนน่าอ่านอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ในช่องต่างๆนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ ทั้งหมดเนี่ยก็คือเข้ามาศึกษาหาความรู้เรื่องของการสร้างบอทเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาในกลุ่มได้ฟรีเลยนะครับ ตอนนี้ผมเปิดให้เข้ามาเรียนรู้เรื่องของการสร้างบอทเป็นกลุ่มฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเนาะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Discord เนาะเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาของเรากันเลยดีกว่านะครับ ก็คือเราจะทำการ backtest กันเนาะให้ทุกท่านเข้ามาที่หน้า TradingView นะครับ จากนั้นเข้ามาที่ Indicator นะครับ เลือกกลยุทธ์ AI Martingale Strategy V1 อาจจะเป็นตัวนี้เนาะแล้วก็มาที่ช่องค้นหานะครับ ปกติก็คือจะเป็นหน้านี้นะครับ มาที่คำว่าคริปโตนะครับ ก็คือตลาดคริปโตเนาะแล้วก็พิมพ์ คู่เทรดของเราไปครับ SOL USDT ตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกโบรกเกอร์ได้นะครับ เราต้องการที่จะยิงเข้าไปที่กระดานเทรด OKX ให้เราเลือกโบรกเกอร์ตรงนี้เป็น OKX แล้วก็ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ผมอธิบายให้ในคลิปนี้เลยนะครับ ก็คือ SOL USDT เนี่ย จะเป็นตลาด spot นะครับเนี่ยเขาก็จะเขียนบอกนะว่าเป็น spot เป็นกราฟของคู่เทรด Solana USDT ของตลาด spot ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเลือกเนี่ย เวลาเรายิงบอทเข้าไปที่กระดานเทรด OKX บอทจะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าสัญลักษณ์ไม่ตรงกัน แล้วก็ตัวที่ 3 ตัวนี้ก็คือจะเป็น Solana กับคู่เทรด ETH นะฮะเราก็ไม่ได้ใช้ หรือว่าจะเป็นกราฟคู่อื่นเนี่ยอย่างเช่น Solana USDC เป็นคู่เทรด Solana กับคู่เงิน USDC นะเราก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน ตัวที่เราจะใช้ก็คือจะเป็น Solana SOL USDT แล้วก็จุด P นะครับน่าจะเป็นตัวนี้เนาะ ให้ทุกท่านเลือกตัวนี้นะครับ อย่าเลือกผิดเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเลือกผิดเนี่ย เวลาเรายิงบอทเข้าไปบอทจะไม่ทำงานนะครับ คราวนี้ทุกท่านอาจจะไม่รู้ใช่ไหมครับว่าบอทตัวนี้ถ้าเป็นคู่ Solana เนี่ยเราจะใช้ค่าพารามิเตอร์ตัวไหน ผล backtest มันถึงจะออกมาสวยงาม ฉะนั้นเราก็จะต้องเข้าไปที่กลุ่ม Discord นะครับ แล้วก็มาตรงนี้เนาะกลยุทธ์ AI Martingale แล้วก็ Alert to OKX ครับ เราก็เข้ามาดูวิธีการตั้งค่า ตรงนี้ก็จะเป็นค่าพารามิเตอร์นะฮะ ก็คือเขาบอกว่า เลือก time frame M15 เนาะ M15 ตอนนี้ผมเลือกแล้ว จากนั้น ระยะเวลา backtest แล้วก็ใส่ตรงนี้ก็เป็น 1 กับ 2 เนาะ ระยะเวลา backtest 2024 เดือน 1 วันที่ 1 นะครับ ตรงนี้ 1 แล้วก็ตรงนี้เป็น 2ไซส์การเทรดไม้แรกเดี๋ยวผมอธิบายในหน้า TradingView นะครับ ตรงนี้ TP แล้วก็ SL ตรงนี้ 130 กับ 110 เนาะ เดี๋ยวผมใส่ตรงนี้ไป 1 ก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ 130 ตรงนี้ 110โอเคนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายส่วนนี้ก่อนนะ ก็คือถ้าเกิดว่า ตัว scalping ตัวนี้นะครับ ก็คือว่า1เนี่ยก็คือว่าฝั่งชนะก็คือจะไม่เบิ้ลเนาะ ก็คือจะเทรดตาม order size เดิม ก็คือจะไม่เบิ้ลแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นฝั่งแพ้เนี่ยเขาก็จะเบิ้ลครั้งละ 2 เราสามารถที่จะปรับได้นะว่าหลังจากที่แพ้เนี่ยก็คือจะเป็นการเบิ้ลไม้หรือว่า martingale เนี่ยจะเบิ้ลครั้งละเท่าไหร่ ครั้งละ 1.5 หรือว่าครั้งละ 2 ประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับได้ แต่ว่าท่านใดไม่ต้องการที่จะยุ่งยาก สามารถที่จะใช้ค่าตัวนี้ที่ผมให้มาได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะปรับเองก็สามารถที่จะปรับได้เหมือนกัน คราวนี้ส่วนที่สำคัญก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ base trade value ตัวนี้ก็คือความหมายก็คือเราเนี่ยต้องการที่จะเทรดไม้แรกครั้งละเท่าไหร่ หน่วยตรงนี้จะเป็นถ้าเกิดว่าเรายิงเข้ากระดานเทรด OKX หน่วยตรงนี้ก็คือจะเป็น 1 เหรียญนะครับ 1 ก็คือ1 Solana ถ้าสมมุติว่าเป็นคู่เทรด BTC 1 ตรงนี้ก็คือ 1 BTC นั่นเองนะครับ หน่วยจะเป็น contract เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายิงเข้ากระดานเทรด MT4 MT5 หน่วยตรงนี้ 1 ก็คือจะเป็น1หลอต นะครับแต่ว่าเดี๋ยวส่วนนี้ผมจะอธิบายอีกรอบหนึ่งตอนที่ผมสอนวิธีการยิงกลยุทธ์ตัวนี้ ยิงเข้าไปเทรดในกระดานเทรด MT4 MT5 ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่าคู่เงินหรือว่าดัชนี เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่าเอาตรงนี้ก่อนเนาะเรายิงเข้ากระดานเทรด OKX หน่วยตรงนี้เป็น 1 ก็คือเทรดครั้งละ1 Solana แล้วก็ตรงนี้ TPSL จริงๆ หน่วยตรงนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นจุดนะ แต่ว่าเอาตามนี้ก่อนก็ได้นะครับ ก็คือเซตไปเลยนะครับว่า 130 130 กับ 110 เนาะเอาประมาณนี้ก่อน ผมจะกลับมาที่ตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ base trade value ตรงนี้นะฮะ1เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา มีทุนอยู่แค่ 100 เหรียญ เราสามารถที่จะใช้ค่า 1 ตรงนี้ได้ไหม ผมบอกเลยว่าไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า มันจะมีช่วงกรณีที่เขาเนี่ย แก้ไม้ถูกไหมครับ เพราะว่ามันเป็น martingale นะ ลองดูดีๆนะครับว่า เอาตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย สมมุติว่าเราเทรดตรงนี้ไม้แรกใช่ไหมครับ เข้า buy ตรงนี้ เขาก็ยิงเข้าไป1 Solana จากนั้นเนี่ยเขาโดน SL พอโดน SL เขากลับด้าน จากฝั่ง buy กลายเป็นฝั่ง sell แล้วก็เขาเบิ้ลการเทรดจาก1 Solana กลายเป็น2 Solana ใช่ไหมครับ จากนั้นเขา TP พอเขา TP เขาก็ยังเทรดฝั่ง sell เหมือนเดิมเป็น1 Solana เห็นไหมครับเขาล้างการ double เนี่ยจาก 1 เป็น 2 ถ้าเกิดว่าไม้นี้โดน SL เขาก็จะกลายเป็น 4 แต่คราวนี้พอเขา TP ใช่ไหมครับเขาก็จะเคลียร์แล้วก็เทรด ในทิศทางเดิมที่เขาชนะก็คือชนะ sell มาใช่ไหมครับเขาก็ยังคงเทรด sell จากนั้นเขาโดน SL พอเขาโดน SL เขากลับด้านจากฝั่ง sell กลายเป็นฝั่ง buy เขาก็โดน SL อีกเห็นไหมครับว่าเนี่ยเขามีการเบิ้ลแล้วจาก 2 ก็กลายเป็น 4 จาก 4 ใช่ไหมครับเนี่ยโดน SL อีกก็กลายเป็น 8 แล้วก็ไม้นี้เขา TP เนี่ยก็คือเหตุผลว่า ถ้าเกิดว่าทุนเราน้อย ถ้าสมมุติว่าตอนนี้ก็คือผมจำลองสถานการณ์เนาะก็คือที่ผม backtest เนี่ยผมใช้ทุนเข้าไปอ๋อเดี๋ยวผมอธิบายตรงนิดนึง ตรงนี้เนี่ยก็คือทุน 1,000 ที่เขา DD 26%เนี่ยก็คือมาจากทุน 1,000 เนาะแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่เข้าไปทุน 100 เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราใส่เข้าไปทุน 100 เนี่ย ตัวเปอร์เซ็นต์ max drawdown ตรงนี้จะกลายเป็น 54% เลยของพอร์ต 100 เหรียญเนี่ย ก็คือมันจะค่อนข้างมีความเสี่ยง วิธีก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเทรดแบบความเสี่ยงน้อยนะสมมติว่าเราเริ่มต้นจากทุน 100 เหรียญเนี่ย เราจะทำยังไงดี เราก็ต้องปรับตรงนี้ครับ ต้องปรับตรงนี้ให้ขนาดการเทรดของเราไม้แรกเนี่ยเล็กที่สุด เพื่อว่า เวลาเขาเบิ้ลไม้เนี่ยนะครับเขาก็จะเบิ้ลไปจะได้ไม้จะได้ไม่ใหญ่มาก เห็นไหมครับว่า พอผมปรับเป็นการเทรดไม้แรกครั้งละ 0.01 Solana เนี่ยตัว Max Drawdown ต่างๆ ก็จะลดน้อยลง แล้วก็ Net Profit ก็จะน้อยลงด้วยนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าของโบรกเกอร์นั้นๆ หน่วยการเทรดของ สินค้านั้นน่ะ หน่วยการเทรดของเขาเล็กที่สุดเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะดูได้นะครับ คลิกมาตรงนี้เนาะ แล้วก็มาเดี๋ยวนะ มาตรงนี้ครับ เนี่ยเขาก็จะบอกว่า กระดานเทรด OKX ใช่ไหมครับ หน่วยที่เล็กที่สุดเนี่ยของเขาก็คือจะเป็น 0.01 tick size ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเทรด Solana หน่วยที่เล็กที่สุดของเราก็คือจะเป็น 0.01 แต่คราวนี้เนี่ย 0.01 มันเทรดแล้วก็คือมันกำไรน้อยเนาะ ฉะนั้นเราอาจจะปรับเป็นครั้งละ 0.1 ดู เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าพอร์ต 100 เหรียญเนี่ย เราเทรดครั้งละ 0.1 backtest ตั้งแต่เดือน 1 วันที่ 1 เนาะจนถึงปัจจุบันก็ระยะเวลาประมาณ 4 เดือน 5 เดือนเนาะ max drawdown สูงสุดเนี่ยที่เขาเคยทำไว้ก็แค่ 26% เองภายในระยะเวลา 4 เดือน 5 เดือน ก็ถือว่ายอมรับได้ครับเนาะถือว่ายอมรับได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะปรับเป็นสัก 0.2 ตัว Max Drawdown เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเนาะแต่ว่าตัว Profit เขาก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคราวนี้ก็แล้วแต่นะครับมันอยู่ที่ความเสี่ยงตรงนี้เนี่ย ระบบเนี่ย win rate หรือว่า RR เนี่ยมันยังคงเท่าเดิมมันเป็นเรื่องของ Money Management มากกว่านะครับประมาณนี้เนาะ ท่านใดจะใช้กลยุทธ์ก็ควรที่จะศึกษาให้เข้าใจหลักการทำงานของกลยุทธ์ก่อนเนาะเพื่อว่าเราเนี่ยจะได้เข้าใจในส่วนของความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ แล้วก็คราวนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนต่อไปนะครับ กลยุทธ์ตัวนี้เนี่ยผมได้อธิบายไปคร่าวๆแล้วนะครับในส่วนของหลักคิดของกลยุทธ์เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกรอบหนึ่งเนาะ ตรงนี้ผมขออนุญาตปรับเป็น1ดีกว่านะครับจะได้เข้าใจง่าย ผมจะพามาดู หน่วยตรงนี้เขาจะบอกนะจริงๆเป็น point ก็คือเป็นจุดนั่นเองนะครับแต่ว่า เราสามารถที่จะ ใช้ได้ในไม่ว่าตลาดไหนก็แล้วแต่นะครับ130กับ110เนี่ยถ้าสมมุติว่าท่านใดอยากที่จะรู้ว่าอ้าวแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามัน TP เนี่ย130มัน TP ครั้งละกี่เปอร์เซ็นต์ SL ครั้งละกี่เปอร์เซ็นต์เราก็สามารถจะดูได้ครับ เราก็ลองวัดดูคร่าวๆได้เนี่ยนะครับประมาณนี้เนาะเนี่ย130ก็ ประมาณ 0.73 0.75 ประมาณนี้ครับ130เป๊ะๆก็ 0.72 ก็คือถ้าเกิดว่า TP กำไรครั้งละ 0.72% นะครับ แล้วก็ SL เนี่ยเขาบอกว่า 110 เนาะเราก็มาวัดได้นะครับ SL ตอนที่เราโดน SL เนี่ยก็จะโดนประมาณ 0.61% นะครับก็ ช่วง TP เนี่ยก็จะเยอะกว่า SL นิดนึงนะครับแต่ว่าที่กราฟมันเป็นอย่างนี้ที่กำไรมันวิ่งขึ้นอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นการ martingale เนาะ พอแพ้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เบิ้ลไม้แพ้เสร็จปุ๊บมันก็เบิ้ลไม้แต่ว่าโดยรวมก็คือผมมองว่าเป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ หลักคิดของกลยุทธ์ตัวนี้ใช่ไหมครับเมื่อกี้ติดอยู่เนาะก็คือ เขาจะเดี๋ยวผมหา ไม้แรกก่อน เดี๋ยวพามาดูตั้งแต่ไม้แรกเลยดีกว่านะครับ อันนี้คือออเดอร์แรกเนาะที่เขาเนี่ยเริ่มเทรด เป็นออเดอร์ buy ตอนเดือน1วันที่1เนี่ยเขาก็มีการเข้า buy ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเขา ไม่โดน SL หรือว่ายังไปไม่ถึงระยะ TP เขาก็ยังคงถือ position อยู่ ก็ถือมาเรื่อยๆนะครับจนเนี่ยนะครับเขาโดน SL ไม้นี้ ถือออเดอร์อยู่ประมาณ5ชั่วโมงเนาะ จากนั้นหลังจากที่เขาโดน SL ใช่ไหมครับเขาเทรดไม้แรกเนาะก็คือ1 Solana พอเขาโดน SL เสร็จปุ๊บ เขาก็มีการกลับด้านก็คือกลับทิศทางเนาะจาก buy กลายเป็น sell จากนั้นเนี่ยเขาก็เข้า sell ต่อ2 Solana แล้วก็เขา TP พอเขา TP เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เคลียร์ แต่ว่ายังคงเทรดฝั่งเดิมอยู่ก็คือเทรด sell นะ พอเทรด sell เสร็จปุ๊บเขาโดน SL ก็มีการแก้ไม้ไปเรื่อยๆคราวนี้ส่วนสำคัญนะที่ผม ที่ผมจะให้ทุกท่านดูก็คือว่า จะสังเกตเห็นได้ว่าเขาเนี่ยเข้าที่ราคาเปิดของแท่งนั้นใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นช่วงที่แก้ไม้หรือว่าไม่แก้ไม้เขาจะเข้าราคาเปิดของแท่งนั้นผมจะให้ทริคสำหรับคนที่ทำ EA นะฮะว่าทำไมเวลาเรายิงสัญญาณจากอันนี้คือในกรณีที่เราใช้ TradingView นะถ้าเป็นฝั่ง MT4 MT5 จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าจากที่ผมลองทำมาก็คือมันจะให้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกันก็คือ เวลาเรา backtest เนี่ย เขาจะเป็นการยิงในราคาเปิดของแท่งเทียนใช่ไหมครับเราเห็นผล backtest เนี่ยเหมือนของที่ TradingView ใช่ไหมครับเนี่ยสวยอย่างเงี้ย คือเวลาเราไปใช้จริงมันไม่ได้เป็นแบบนี้ครับทุกท่านเวลาเราไปใช้จริงเนี่ยเราจะโดนเรื่องของ slippage ค่าคอมมิชชั่นหรือว่าการ error ต่างๆที่มันเกิดขึ้น เวลาเราใช้จริงใช่ไหมครับ ราคาที่เราได้อะมันไม่ใช่เป็นราคาตรงนี้เป๊ะๆเสมอไปครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือเราไม่ควรที่จะยิงออเดอร์แบบราคาตลาด ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะยิงออเดอร์แบบราคาตลาดเราก็ควรที่จะชดเชย เนี่ยระยะอย่างน้อยๆก็คือสมมุติว่าเนี่ยประมาณสัก 0.05% ก็คือใช้คำสั่ง limit นั่นเองนะฮะแต่ว่า เคล็ดลับของการใช้ martingale และสำหรับคู่เทรด Solana ที่ผมยิงเข้าตลาดมานะครับก็คือว่า ผมเนี่ยจะใช้ทั้งหมดผมจะใช้ทั้งหมด5ออเดอร์ก็คือจะเป็นออเดอร์แรกอาจจะสักประมาณย่อลงมา 0.05% แล้วก็ไม้ที่2อาจจะเป็น 0.1 แล้วก็ไม้ที่3 0.2 ไม้ที่4 0.3 ประมาณนี้ย่อลงมาเรื่อยๆเห็นไหมครับว่า ทุกๆครั้งที่เขาเกิดออเดอร์เนี่ย เขาจะลงมาทิ้งไส้ก่อนฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเทรดสินค้าตัวไหนแล้วเราไปดู ค่าเฉลี่ยว่าทุกๆครั้งที่เขาเกิดออเดอร์เนี่ยเขาจะลงมาทิ้งไส้เนี่ยประมาณสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ เนี่ยมันบางทีเห็นไหมครับไม้เนี่ยเขาทิ้งไส้มาเกือบ 0.8% นั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราใช้การเทรดแบบก็เรียกว่าเปิดหลายไม้ครับก็คือสมมติว่าเปิด5ไม้ใช่ไหมครับ 0.1 0.2 0.3 0.4 0.5 ไอ้ไม้ที่ 0.5 เนี่ยนะครับ จะเป็นไม้ที่ตอนที่เราเสียเราจะเสียน้อยที่สุดถูกไหมครับเพราะว่า SL ของเราเนี่ยมัน fix คงที่ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราเทรดเราก็ควรที่จะใช้คำสั่ง limit เนี่ยสมมุติว่าเราย่อลงมาใช่ไหมครับจากราคาตลาดเนี่ย 0.05 ใช่ไหมครับเนี่ยเราก็จะได้ออเดอร์ในจุดเข้าที่ดีขึ้น แต่ว่าช่วงที่เรา SL เนี่ยเราจะ SL สั้น เราจะโดน SL น้อยลงนะครับฉะนั้นก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยได้กำไรมากขึ้นเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือออเดอร์นะครับที่ผมเนี่ยได้ทำการยิงเข้าไปที่ตลาดจริงๆนะจะสังเกตเห็นได้ว่า ผมเปิดไปทั้งหมด6ตัวนะครับจะเป็นบอท6ตัวก็คือจะเป็นการเทรด Solana ทั้งหมดเลยนะครับบอทตัวแรกเนี่ยสัญญาณจะเป็นการยิงมาพร้อมๆกันจาก TradingView เลยนะครับเนี่ยเทรดไปทั้งหมดตอนนี้572 Signal 572 สัญญาณแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าตัวนี้กำไรแค่157เหรียญ ส่วนตัวนี้กำไร225จะเห็นได้ว่ากำไรเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ตัวนี้ เห็นไหมครับว่ากำไร300กว่า300กว่าแต่ตัวนี้กำไร157เกิดจากอะไรครับเดี๋ยวเรามาดูกันทั้งที่ยิงมาจากสัญญาณเดียวกันเวลาพร้อมกันทุกอย่างก็คือจากสัญญาณเดียวกันหมดเลยแต่ว่าต่างกันแค่บอท5ตัว6ตัวแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับว่าเกิดจากอะไร ถ้าเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ เขาบอกว่า ยิงแบบราคาตลาดก็คือจะเป็น Market Price ก็คือพอ alert ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเรา ไม่ว่าราคาจะวิ่งไปมากน้อยแค่ไหนก็คือเขาก็จะซื้อเลยนะครับก็คือการใช้ Market Price นะก็คือซื้อแบบราคาตลาด การเข้าซื้อแบบราคาตลาดเนี่ย ถามว่ากำไรไหมก็ยังคงกำไรอยู่แต่ว่า กำไรเนี่ยจะน้อยนะครับจะน้อยกว่าตัวอื่นตัวอื่นเนี่ยเป็น 30% แต่ว่าเขาเนี่ย 15% ต่างกันครึ่งๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่2กันนะครับ ตัวที่2เนี่ยผมใช้ Limit Order ย่อลงมาจากราคาตลาดความหมายก็คือ สมมุตินะครับว่า หลังจากที่เขาเนี่ยยิงคำสั่งนี้เข้ามาแล้วใช่ไหมครับเนี่ยพอเกิด ตรงนี้พอเปิดแท่งปุ๊บ ตอน 22.30 เขายิง alert จาก TradingView เข้ามากระดานเทรด OKX ใช่ไหมครับเนี่ย ก็คือหลังจากที่เขายิงมาเขาเนี่ยจะนับจากราคาตลาดย่อลงมา 0.1% ฉะนั้นก็คือลิมิตไม้เนี่ยก็คือย่อลงมาจากราคาตลาดหลังจากที่ alert 0.1% ก็จะกำไร เพิ่มมาจากราคาตลาดเห็นไหมครับ ก็ประมาณ เกือบ 7% เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นกำไรที่ตอน SL น้อยแต่ว่าตอนกำไรเนี่ยกำไรมากขึ้นกว่าเดิมทั้งที่ระยะ TP แล้วก็ ระยะ SL เนี่ยจาก TradingView ก็คือเท่ากันจุดเดียวกัน alert ต่างๆเนี่ยก็คือเกิดพร้อมกันหมดเลย เดี๋ยวเรามาดู บอทตัวต่อไปกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น limit 0.2% เห็นไหมครับว่าตัวกราฟเนี่ยก็จะ smooth มากยิ่งขึ้นกำไรก็จะได้มากขึ้น แล้วก็ตัวนี้จะเป็น limit 0.3% นะครับ ก็ถ้าเทียบกับยิงแบบราคาตลาดนี่ก็คือแบบเป็นครึ่งๆเลยนะครับ เป็นเท่าตัวเลยเนาะ ไม่ใช่ครึ่งๆก็คือเท่าตัวเนาะนี่คือ 15% อันนี้คือ 35 ถือว่าการที่เราใช้คำสั่ง limit order เนี่ยมีผลต่อกำไรมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไม้สุดท้ายเนาะที่ผมตั้ง limit order ก็คือ จาก ห่างจากราคาตลาดก็คือ 0.5% ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือกลยุทธ์ AI Martingale ที่ผมใช้ TradingView ตัวนี้นะครับ ก็คือยิงสัญญาณมาจาก TradingView เข้ามาที่กระดานเทรด OKX ก็มีประมาณนี้นะครับ สรุปให้นะครับคือเป็นทริคนะครับสำหรับใครที่ยิงกลยุทธ์จาก TradingView เข้าสู่กระดานเทรด OKX หรือว่ากระดานเทรดไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้ผล backtest ที่เราพอใจแล้วเราดูแล้วว่ามันมี win rate ดี RR ต่างๆ Net Profit ต่างๆเนี่ยเราพอใจ แต่ว่า เวลาเรายิงเข้าไปที่กระดานเทรดจริงๆทำไมมันไม่เป็นเหมือนที่เราคิดทำไมมัน ขาดทุนนะก็คือส่วนหนึ่งมาจากเรื่องของ error ต่างๆที่มันเกิดขึ้น แล้วก็หลักสำคัญก็คือถ้าเรายิงแบบราคาตลาดเนี่ยก็คือเหมือนที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนาะถ้าเรายิงแบบราคาตลาดเนี่ยเราก็จะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบ เพราะว่าเราจะต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่นแพงขึ้น แล้วก็เราจะต้องโดน slippage ต่างๆ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรายิงสัญญาณผมอยากให้ใช้คำสั่ง limit แล้วก็วัดกันดูนะครับ อาจจะสักประมาณ 4-5 ตัวก็ได้ แล้วก็เราจะเห็นผลของกลยุทธ์ตัวนั้นนะครับ ว่ากลยุทธ์ตัวนั้นเนี่ยควรที่จะใช้คำสั่งแบบไหน หรืออาจจะใช้คำสั่งแบบที่ผมทำก็ได้ ก็คือเปิดบทมาเลย 5 ตัว เขาก็จะมีการถัวเฉลี่ยกันนะครับ ทั้งกำไรอาจจะน้อยแล้วก็อาจจะมาก แต่ว่าโดยรวมก็คือกำไรของเรา เราพอใจเราประทับใจ สำหรับกลยุทธ์ตัวนี้นะครับ ก็ผมก็รีวิวประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา ติดตั้ง alert ของกลยุทธ์ตัวนี้ยิงเข้ากระดานเทรด OKX กัน เดี๋ยวผมจะพามาทำทีละขั้นตอนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจสามารถที่จะทักมาขอใช้กลยุทธ์ตัวนี้ได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถใช้งานได้ฟรีเลย ทักมาได้นะครับในกลุ่ม Discord เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ